Business Headlines ช่วงนี้ค่ะมาติดตามเรื่องราวของภาวะการลงทุนในตลาดไทยและก็ตลาดโลกนะคะไปเริ่มต้นที่ทางด้านของตลาดหุ้นสหรัฐค่ะซึ่งเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็สามารถทำนิวไฮได้อย่างต่อเนื่องอีกวันค่ะหลังจากทางกระทรวงแรงงานสหรัฐนั้นเผยว่าการจ้างงานประจำเดือนพฤศจิกายนในสหรัฐเพิ่มขึ้นเกินคาดที่ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งสูงที่สุดในรอบเกือบสามปีแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะยังมีความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นอาจจะมีการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายเร็วขึ้นกว่าที่ได้คาดการณ์กันเอาไว้ ไปดูกันต่อที่ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปค่ะผลการประชุม อี ซี บี ออกมาแล้วนะคะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับว่ามีการปรับลดแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจยูโรโซนปี ห้าแปด ลงสู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าก็ยังมีเรื่องดีๆคือมีกระแสคาดการณ์กันว่าธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี นั้นอาจจะมีการพิจารณาผ่อนคลายทางการเงินในการประชุมนโยบายการเงินเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ ดูกันต่อที่ตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ค่ะก็ขารับตัวเลขจ้างงานสหรัฐนะคะส่วนใหญ่ปรับตัวเป็นบวกได้ค่ะนิกเกอิก็ปรับตัวขึ้นไปขณะนี้ แปดจุดสองหก จุดนะคะฮังเซ็งปรับตัวขึ้นไป แปดสิบห้าจุดสามสอง จุดส่วนสเตทไทม์สิงคโปร์ค่ะปรับลดลงมา ศูนย์จุดห้าสี่ จุดค่ะ เราไปติดตามเรื่องราวของการพูดคุยกับนักวิเคราะห์นะคะวันนี้มีหลายเรื่องที่ต้องสอบถามกันค่ะต่อสายพูดคุยกับคุณเตชะธร ลาภอุดมสุขค่ะผู้อำนวยการอาวุโสสายงานตลาดอนุพันธ์บล.เอเชียพลัสจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มีสองแง่นะคะทางด้านของสหรัฐก็มีตัวเลขเรื่องของการจ้างงานออกมาดีทีเดียวตัวนี้น่าจะเป็นแรงฉุดตลาดไทยขึ้นมาได้ไหมอะคะ
ก็มีสองส่วนนะครับอันอันแรกก็คือช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยกระตุ้นบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นโลกหรือทั้งโลกเนี่ยก็จะดูดีขึ้นแต่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มี การเป็นการดึงเม็ดเงินไปตลาดหุ้นสหรัฐเพิ่มขึ้นด้วยเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ปัญหาของตลาดหุ้นไทยเนี่ยคือฟันโฟที่จะกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยในช่วงปลายปีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่ามีตัวเลือกเยอะดังนั้นในเมื่อเศรษฐกิจสหรัฐดีแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นด้วยเนี่ยก็จะทำให้
อืม ค่ะ อืม
เม็ดเงินที่จะเข้าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน้อยลงนะครับเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นไทยได้รับผลไม่เชิงระยะยาวเนี่ยน่าจะได้รับเชิงบวกแต่ระยะสั้นเนี่ยได้รับผลกระทบเชิงลบ
อืม ค่ะ อืมค่ะอาจจะกลายเป็นว่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาทำให้นักลงทุนต่างชาตินั้นมีการขายทำกำไรออกไปจากตลาดหุ้นไทยแบบนี้เหรอคะ
ครับ ทำกำไรผมคิดว่าคงไม่มีการทำกำไรแต่ว่าการซื้อเพิ่มคงไม่มีเพิ่มนะครับเราจะเห็นเช้านี้ค่าเงินบาท
อืม ค่ะ อืม
ขึ้นไปทดสอบ สามสิบสามจุดศูนย์แปด นะครับซึ่งก็เป็นนิวไฮในรอบหลายเดือนของของค่าเงินบาทก็คือมีการอ่อนค่าครั้งใหม่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
การที่จะมองว่าฟันโฟจะกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยก็มีน้อยลงแต่แต่ขายทำกำไรผมคิดว่าคงยังไม่ใช่เป็นการทำกำไรเป็นการชะลอการเข้าลงทุนมากกว่านะครับ
ค่ะ อืมฮึค่ะทางด้านของยุโรปบ้างนะคะเรามีการติดตามเรื่องของผลการประชุม อี ซี บี การสุดท้ายแล้วตัวเลขออกมาก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ด้วย
ครับตัวยุโรปไม่ดีแต่ว่าตัวตลาดหุ้นเยอรมันปรับออกมาค่อนค่อนข้างดีก็คงมองจากเรื่องคล้ายๆกัน
ค่ะ
story ก็คือจะต้องมีการเพิ่มมาตรการ คิว อี หรือสภาพคล่องในในเศรษฐกิจยุโรปซึ่งนั่นหมายถึงว่าตลาดหุ้นก็จะจะดีขึ้นด้วยเช่นกัน
อือฮึ
ครับดังนั้นเองก็ ค่อนข้างจะสังเกตได้ง่ายว่าตลาดไหนเนี่ยเวลามีการ เพิ่ม เม็ดเงินเข้าไปในระบบตลาดหุ้นจะดีขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
ดังนั้นคาดการณ์แล้วก็ เศรษฐกิจยุโรปเองคงต้องอาศัยเม็ดเงิน คิว อี ดังนั้นตลาดหุ้นก็จะตอบรับขึ้นมาได้ก่อนนะครับ
นะคะ
ครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีโอกาสได้ดูในส่วนของตัวเซตนะคะสามารถไปแตะ หนึ่งพันหกร้อยสาม จุดได้แต่ว่าก็มีแรงที่กดลงมากลายเป็นเห็นว่าแดงๆกันอีกแล้วด้วยแบบนี้น่าจะสามารถผ่าน หนึ่งพันหกร้อย ได้ไหมอะคะ
โดยภาพรวมระยะกลางผมว่าผ่านได้นะครับเราจะเห็นหุ้นกลุ่มสื่อสารตัวใหญ่เช่น
ค่ะ
Advance Intouch True เนี่ยปรับตัวขึ้นมาเป็นตัวผลักดันขึ้นมาขณะที่หุ้นกลุ่มพลังงานเองเนี่ยที่เคยตกหนักๆก็เริ่มชะลอความร้อนและ การตกลงไป
ค่ะ
ครับดังนั้นเองเนี่ย ตัวที่จะเป็นระบบกดดันตลาดหุ้นมีน้อยแต่ตัวที่จะหนุนตลาดเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาก็จะเห็น
อืม
พี ที นะครับดังนั้นก็น่าจะน่าจะไปในโทนเชิงบวกมากกว่าเชิงลบนะครับ
ค่ะ อืม นะคะคราวนี้ขออนุญาตไปถามถึงปัจจัยข่าวการที่ทางรัฐบาลไทยจะไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับรัฐบาลจีนเรื่องของรถไฟทางคู่แบบนี้อย่างตัวของเซฟโก้หรือว่าตัวของ ซี เค มีโอกาสจะกระเตื้องขึ้นมาไหมคะเพราะว่าข่าวนี้ก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องของเขาไม่น้อยทีเดียว
ครับก็มีสองส่วนส่วนหนึ่งที่อย่าง ฐานล่าอย่างเซสโก้เนี่ยแน่นอนต้องว่า จะได้โอกาสได้งานเนี่ยก็จะมีสูงเพราะว่าเป็นผู้ชำนาญด้านฐานรากนะครับ
ค่ะ
ส่วน ซี เค เนี่ยเป็นผู้รับเหมารายใหญ่ก็อาจจะต้องต้องพิจารณาอีกหนึ่งการไปเซ็น
อืม
เอ็ม โอ ยู กับทางการจีนเนี่ยจีนก็อยากได้ได้งานก่อสร้างในต่างประเทศด้วยเหมือนกัน ซึ่งความเสี่ยงจะอยู่ในที่ในอยู่ใน
ค่ะ
ซี เค มากกว่าเซสโก้เซสโก้เนี่ยค่อนข้างจะเป็น
อืม
ธุรกิจต้นน้ำนะครับ
ค่ะ
การวางพื้นฐานการวางบ้านการวางเสาเข็มพวกนี้เนี่ย ต้องต้องใช้คนที่มีชำนาญในพื้นที่งั้นเซสโก้น่าจะได้ประโยชน์มากกว่า ซี เค ครับ
อือฮึสุดท้ายนี้ค่ะตอนนี้เองตลาดหุ้นไทยยังคงมีปัจจัยอะไรใหม่ จะออกมากระตุ้นทำให้เห็นว่าตลาดหุ้นไทยสามารถกระเตื้องได้เป็นเป็นข่าวพิเศษแบบ special มีอะไรยังเหลืออยู่บ้างไหมอะคะ
ที่ที่ตลาดยังตอบรับไม่เต็มที่น่าจะเป็นข่าวเรื่องการ
ค่ะ
สร้าง digital economy ของไทยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมันจะมีความ
ค่ะ
เขาเรียกว่า ยังไม่แน่นอนก็คือว่าความโดดเด่นในเรื่องเทคโนโลยีของไทยเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากแต่ว่าการจะสร้างเศรษฐกิจที่เป็นระบบดิจิตอลเนี่ยอาจจะต้องทุนลงต้องลงทุนใน
อืม
infrastructure เยอะมากแล้วก็ต้องอาศัยเม็ดเงินแล้วก็ความช่วยเหลือจากหลายๆส่วนเพราะฉะนั้นข่าวตรงนี้อาจจะเป็นข่าวที่
ค่ะ
follow ไปนะครับ
อือฮึ
ส่วนข่าวที่เป็นเรื่องของ นักลงทุนต่างชาติที่จะมาลงทุนหลังเปิด เอ อี ซี แล้วเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นข่าวถัดไปใน quarter quarter หนึ่งหรือ quarter สองแล้วนะครับครับ
อือฮึค่ะแต่ธันวาคมนี้ยังคงเป็น selective buy คือดูไปตามข่าวดูไปตามกลุ่มอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เน้นเน้นลงทุนกลุ่ม ไอ ซี ที เพื่อตอบตอบรับข่าวในอนาคตน่าจะปลอดภัยว่า
ค่ะ
ไอ ซี ที เองก็ค่อนข้างจะมีแรงแรงซื้อเข้ามาบ้างนะครับหลังจากหุ้นกลุ่มพลังงานปรับตัวลดลงไปนะครับ
อือฮึ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเตชะธรคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเตชะธร ลาภอุดมสุขค่ะผู้อำนวยการอาวุโสสายงานตลาดอนุพันธ์บลเอเชียพลัสจำกัดนะคะขณะนี้เองค่ะก็ยังมีความคาดหวังนะคะว่าเราจะสามารถผ่านแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันหกร้อย ได้เพราะว่าเห็นว่ามีโอกาสผ่านไปหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่สามารถยืนได้อย่างแข็งแกร่งได้สักทีค่ะวันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะคะหลังจากที่เราหยุดยาวกันไปสามวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เป็นวันหยุดแต่ว่าพุธนี้เราก็จะมีการหยุดกันอีกหนึ่งครั้งเนื่องในวันรัฐธรรมนูญด้วยนะคะก็ต้องรอดูว่า นักลงทุนส่วนใหญ่นั้นจะถือเงินสดหรือว่าจะเข้ามาเก็งกำไรในกลุ่มหุ้นที่มีความน่าสนใจอย่างเช่นหุ้นในกลุ่มของรถไฟทางคู่อย่างที่บอกไว้เซฟโก้หรือว่า ซี เค ก็ไปรอดูราคารอดู พี อี กันอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมถึงหุ้นในกลุ่มของ ไอ ซี ที ที่คุณเตชะธรนั้นได้แนะนำเอาไว้ด้วยเพราะว่าตอนนี้เองค่ะเรื่องของ digital economy นั้นก็ยังเป็นเรื่องที่สามารถเข้าไปเล่นเพื่อรอรับปัจจัยใหม่ๆได้นะคะวันนี้ในส่วนของรายการ Business Headline ค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันสิริพร จามุรีและทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ